น้ำยากะทิที่นี่ก็คือสะใจมาก
ดูนะ กล้ามปูกันเชียงปูนะฮะแล้วก็เป็นกั้งเนาะตัวใหญ่ๆเนาะนี่กันเชียงมาเป็นก้อนเลย
วันนี้ก็คือกินปูจนแบบกล้ามออกไปแล้ว
อันนี้เป็นกันเชียงปูนะครับกันเชียงก้อนๆเลยฮะ แบบนี้
ให้ดูกั้งเขาตัวหนึ่งเธอก็คือมาเต็มช้อนแบบนี้เลย
กล้ามปู
กล้ามปู
โอ้โหดู
โอ้โห
จะเป็นกันเชียงปูมาแบบเป็นก้อนๆเลยเนาะอยู่ในทอดมันเนาะ
ใช
กิ่นขนมจีนร้อนๆนะฮะ
ให้ดู ชิ้นหนึ่งของเขาก็คือใหญ่มากแม่
<laughs> ไปฮะลองดู
คือข้างในอ่ะเขาจะใส่กันเชียงปูมาให้ด้วยนะแล้วก็มีโบ๊ะมาด้านบนอีกนี่ตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะให้ดูร้านที่เรามาร้านจอดรถก็คือแน่นแล้วอะ
ใช่ โอ้โหดูฮะนี่ที่จอดรถคือเต็มหลังร้านทะลุไปหน้าร้านอ่ะ
ให้ดูเวลาคือร้านเพิ่งเปิด1 ชั่วโมงนะ
ใช่เปิดคนมาเร็วมากสวัสดีค่ะหน่อยค่ะลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โห
น่ารักด้วยวันนี้เป็น princess เหรอลูกตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขนมเส้นคุณย่านะครับที่พัทยานะฮะร้านนี้คือดังมากทุกคนน้ำยาเขาก็จะมีให้เลือกเยอะแบบนี้เลยนะครับอันนี้เป็นแค่รายชื่อนะน้ำยาจะอยู่ข้างในนะทุกคนไปเดี๋ยวพาไปดู
วันนี้เราเอาน้ำยากะทิหม้อไฟเหมือนเดิมเนาะเธอเนาะ
เอาปักใต้พี่ด้วยนะปักใต้ให้หม้อหนึ่ง
อ๋อโอเค
พี่ชอบเปป้าเอาอะไรครับเปป้าอยากกินอะไรคะลูก
อยากกินไหลทอด
อยากกินไก่ทอดสั่งไก่ทอด
กินไก่ทอดเขาชอบกินไก่ทอดใบเตย
เอาข้าวผัดให้ลูกด้วยข้าวผัดด้วยพี่จ๋าเอาแค่นี้ก่อนจ้ะพี่จ๋า ดูให้ดูน้ำยาของที่นี่ฮะ น้ำยาที่นี่คือมีให้เลือกเยอะมากแต่ละอย่างน่ากินน่ากินมีเป็นหม้อแบบนี้เลยนะฮะทุกคนโอ้โหผมถ่ายไม่หมดจริงนี่ให้ดูรายชื่อกันดีกว่าง่ายๆอยู่ข้างหลังเนี่ย ประมาณนี้นะครับเขาจะขายเป็นแบบถ้าน้ำยาอย่างเดียวก็ประมาณ 60-70 บาทอะไรประมาณนี้นะทุกคน ขนมจีนก็สั่งแยกได้นะ แล้วแต่คนชอบเลยนะฮะเลือกเอาอันนี้เป็นน้ำยากะทินะครับนะข้นๆแบบนี้เลยตีนกงตีนไก่ลูกชกลูกชิ้นนะทุกคน
นี่จะให้ดูผักสดเขาคือเขาจะใส่ตู้แช่ไว้แบบนี้เลยนะเขาก็จะแบ่งไว้เป็นจานๆเนาะมีทั้งผักสดผักต้มเลย
ผักดองอะไรก็คือมีหมดเลยนะมีให้เลือกหยิบเอาประมาณนี้ไข่ต้มนะใบละ10 บาทผักสดอยู่ข้างนอกก็มีนะฮะนี่เป็นใบที่เขาชอบกินกับขนมจีนอะไรแบบนี้น้ำแข็งที่นี่ก็ตักได้เองเลยฟรีนะฮะอันนี้เป็นไก่ทอดของน้องเปปป้านะครับเป็นไก่ทอดใบเตยนะลูกเนาะโอ้โหกำลังอร่อยเลยนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดปูของที่นี่นะครับให้ดูเนื้อปูก่อนเนื้อปูมาแบบท่วมๆเลยนะฮะทุกคนมีน้ำจิ้มมาให้นะครับประมาณนี้ของเธอสั่งอะไรมานะ
นี่เป็นขนมจีนทอดมันเป็นทอดมันปูก้อนด้วยเธอ
กินคู่กับขนมจีนเป็นเซตๆแบบนี้นะครับน้ำยาก็คือจะเป็นแทนน้ำยาเนาะเธอเนาะ
ใช่อันนี้เป็นเมนูใหม่เขาไง
เอามาลองเนาะเธอเนาะ
ใช่แล้วจะบอกว่าถ้ามากินที่ร้านสั่งข้าวอ่ะเขามีน้ำซุปผักกาดดองแถมให้ด้วยนะเธออันนี้คือให้จริงจังเป็นช่วงอ่ะใช่
โอ้ยเป็น ผักกาดดองไก่เหรอ เป็นน้ำซุปหอมๆอันนี้เราสั่งเป็นข้าวผัดปูมาไง
ใช
เขาก็เลยแถมมาเลยถ้วยหนึ่งเนาะอันนี้คืออลังการจัดจะเป็นน้ำยาหม้อไฟเนาะเป็นน้ำยากะทิเนาะ
่ ใช่อันนี้เราสั่งไปแบบทะเลรวมเลยคือเขาก็จะมีเป็นก้างอูเป็นก้ามปูแบบนี้เธอ้
โอ ดูฮะนี่
โหให้ดูก่อนก้ามปูอันหนึ่งก็คืออันใหญ่มาก
<laughs> คือยาวมากเขามีเป็นกันเชียงด้วยนะนี่
จะเป็นแกร็บนะ
เป็นอะไรนะลูก
แกร็บ
แครบเป็นแครบใช่ไหมลูกใช่ใช่ใช่
อ๋อแครบเป็นแครบเป็นปู มาทั้งกันเชียงและอันนี้เขาเรียกว่าก้ามอ่อนเนาะเธอเนาะ
ใช่แล้วก็มีกันเชียงแล้วก็มีเป็นกั้งเนาะเป็นกั้งตัวใหญ่ๆอะไรแบบนี้
ไข่ ใช่เป็นก้างแล้วก็เป็นไข่ปู
อันนี้จะเป็นน้ำยาของผมนะครับจะเป็นน้ำยาแกงใต้อันนี้คือทีเด็ดที่นี่คือเผ็ดร้อนนะทุกคน
ใช่อันนี้ก็สั่งมาใส่เป็นปูก้อนเหมือนกันของเธอ
นี่ฮะจะเป็นกันเชียงปูมาอยู่ข้างในนะครับกับพริกแกงใต้ร้อนๆเผ็ดๆนะครับผมชอบมากที่นี่จะเผ็ดออกเผ็ดร้อนนะทุกคนเนาะ
ใช่คือถ้าใครชอบกินรสแบบจัดๆนะแนะนำเลยน้ำยานี้
ใช่ไปป้ากินไหมคะเอาไหม ไม่เอามันเผ็ด <laughs>
<laughs> ขอลองอันนี้ก่อนเลยคืออยากกินมากเป็นขนมจีนทอดมันปูนะยังไม่เคยกินเหมือนกันเขาจะมีน้ำจิ้มมาให้แบบนี้นะทุกคน
นี่ฮะจะเป็นกันเชียงปูมาแบบเป็นก้อนๆเลยเนาะอยู่ในทอดมันเนาะ
ใช
กิ่นขนมจีนร้อนๆนะฮะ
ให้ดู ชิ้นหนึ่งของเขาก็คือใหญ่มากแม่
<laughs> ไปฮะลองดู เป็นไง
อืมอืม คือข้างในอ่ะเขาจะใส่กันเชียงปูมาให้ด้วยนะแล้วก็มีโบ๊ะมาด้านบนอีก
เออ ใช่ เป็นไง
อืมอร่อยคือน้ำจิ้มทอดมันเขาจะไม่ได้เหมือนน้ำจิ้มไก่อะไรเงี้ยเหมือนเขาผสมน้ำจิ้มซีฟู้ดไปด้วยอ่ะเธอ
เข้ากันเนาะ มันจะแซ่บๆนัวๆเผ็ดๆเนาะ
ใช่
เปรี้ยวๆแซ่บๆไหมลูกแซ่บไหมแซ่บไหม่
แซ่บ แซ บ
แซ่บแหมกินไก่ใหญ่เลยคนเนี้ย <laughs> และลอกกินแต่หนังด้วยนะดู เป็นไงแซ่บไหมลูกแซ่บไหม่
แซ บ
แซ่บ <laughs> ล้านเลยดิเนี่ย <laughs>
อืมอืมให้ดู
มากินคำใหญ่เหมือนกัน
เป็นไง
อืมเนื้อปูเขาคือแบบมาเป็นปูก้อนอ่ะ
ใช่ แล้วทอดมันชิ้นหนึ่งก็คือใหญ่มากนะ ถาดหนึ่งเขาประมาณ7ชิ้นนะทุกคนมีน้ำจิ้มแล้วก็จะมีเป็นเซตขนมจีนมาให้เนาะ
ใช่
แม่เนี่ยแม่กินคำใหญ่เลย
เนอแม่กินคำใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ที่บ้านก็กินคำใหญ่เหมือน
ไปป้ากินคำใหญ่มากสิคะลูก เป็นไง
ถูก
โอ้ชอบ
<laughs> แม่ก็คือเพลินกับเมนูนี้มาก
ใช่
หนึ่ง
อืม
จริงเป็นเมนูใหม่ที่เพิ่งเคยลองไงนะ
อร่อย
กินแล้ว
อร่อยเธอ
เซตหนึ่งเขาจะมีทอดมันมาให้7ตัวเนาะ กับขนมจีนแบบเนี้ย150 บาทเอาจริงราคาดีนะเธอเนาะ
ใช่แล้วเนื้อปูก็คือมาแบบจุกๆเลยเธอ
ใช่ชิ้นหนึ่งก็คือใหญ่มากแบบนี้เลยให้ดูเห็นไหมนี่กันชงกันเชียงนะไปฮะลุยเลย
ค่ะ
<laughs> น่าจะจุกปูแล้วล่ะวันนี้กล้ามออกอันนี้ของผมฮะ ดูกันเชียงก่อน
โอ้โห
เป็นไงแม่
มาแบบจัดเต็มมาก
ใช่สะใจเลยแบบนี้ เป็นน้ำยาแกงใต้นะฮะเดี๋ยวผมราดไปเลย
โอ้โห
ร่วมๆสะใจแบบนี้บอกเลยให้ดูกันเชียงกันใกล้ๆเห็นไหมโอ้โหดูดิเต่งๆแบบนี้นี่จะเป็นน้ำยาแกงใต้นะใครที่ชอบกินเผ็ดนะแนะนำอันนี้เลยอันเดียวจบ
<laughs> เป็นไง
เผ็ดร้อนเหมือนเดิมดูเนื้อกันเชียงปูฮะ
กันเชียงเยอะจริง
เยอะมาก ต้องสั่งมาเป็นหม้อไฟนะ หม้อไฟนะถึงจะได้แบบนี้นะ
ใช่
ถ้าสั่งราดปกติจะไม่ได้แบบนี้นะบอกก่อนเดี๋ยวคนสับสนไงเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
อันนี้ กันเชียงคือเยอะมาก
<laughs>
เนี่ยให้ดูเห็นไหม ตัวน้ำยาเขาอ่ะเห็นไหมเขาเคลือบมากับเส้นเลยอ่ะ
เขาจะเหมือน ใช่เหมือนใส่พริกไทยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเธอเนาะ
ไม่รู้อ่ะสูตรของเขาแหละแต่มันจะเผ็ดร้อนแบบแกงใต้เลยอ่ะ
ใช่คือถ้าใครที่ชอบกินเผ็ดนะสั่งอันนี้เลย
มันเผ็ดจริงนะเนี่ย เหงื่อออกแล้วเอ้ยเดี๋ยวมีสาวที่ไหนมาเต้นเนี่ย <laughs> แสดงว่าอิ่มแล้วใช่ไหมลูก
น้ำยากะทิที่นี่ก็คือสะใจมาก
ดูนะ กล้ามปูกันเชียงปูนะฮะแล้วก็เป็นกั้งเนาะตัวใหญ่ๆเนาะ
ให้ดูความข้นของน้ำยา
ราดไปแบบนี้เลยฮะเขามีกันเชียงเลยนะเธอเอากันเชียงขึ้นมาด้วย
มา
นี่กันเชียงมาเป็นก้อนเลย
วันนี้ก็คือกินปูจนแบบกล้ามออกไปแล้ว
<laughs> จริงอันนี้เรื่องจริงเลย
ให้ดูกั้งเขาตัวหนึ่งเธอก็คือมาเต็มช้อนแบบนี้เลย
ตัวใหญ่ๆฮะเต่งๆตัวใหญ่มากนะลูกเนาะ
ตัวใหญ่มาก
แซ่บมาก
กินคำใหญ่ไปอ่ะ
กินคำใหญ่ไป
ขอกินคำอยากเอามือปิดปากให้แม่โอ้โหแม่ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
<laughs>
เนี่ยต้องกินกับเส้นแบบนี้
เล็ก
โอเค
น้ำยาที่นี่คือเด็ดดวงเนาะเขาข้นมากนะเธอดูดิ
ใช่ ใช่ อันนี้ขออนุญาตใช้มือเลยนะ
ก็เราแซ่บมาก เราแซ่บ
นี่ กล้ามปู
กามปู
โอ้โหดู
โอ้โห
<laughs>
จะไปเป็นด้วยอ่ะ
ดูดิมันห่วงเนื้อมันเป็นสดๆไงเธอเนาะ
ใช่แล้วเนื้อคือหวานมาก
หม้อไฟที่เราสั่งมาเนี่ยเขาจะมีเป็นเซตนะทุกคนจะมีขนมจีนให้กระเช้าหนึ่งแบบนี้นะครับตอนแรกเขามาแบบปูดๆเลยนะแล้วก็หม้อไฟหม้อหนึ่งอ่ะ329 บาทคือเซตหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ก็จะได้แบบซีฟู้ดมาจัดเต็มเลยเนี่ยขอกันเชียงเน้นๆเลย
มาแบบจุกๆ ให้ดูอันนี้เป็นกันเชียงปูนะครับกันเชียงก้อนๆเลยฮะ แบบนี้ฮะไปฮะ
อืม
สะใจเนาะ
ใช่
กินกับน้ำยาแบบท่วมๆแบบเนี้ยไม่รู้นะพี่เป็นคนชอบกินน้ำยาเยอะนะ
เขาก็ชอบเหมือนกันน้ำยาเขาคือข้นมากเธอเอาจริง
ใช่ ถ้าราดมาแบบแห้งๆมันไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
ตักซีฟู้ดมาบังจนแบบไม่เห็นเส้นขนมจีนแล้ว
<laughs> เส้นหายไปแล้ว
เออ
นี่ไปฮะเลยฮะ
อันนี้จะเป็นผัดมาม่าหอยเชลล์ไข่กุ้งนะทุกคนให้ดูหอยเชลล์เขา นี่
หอยเชลล์มากับไข่กุ้งแบบนี้นะฮะตัวเต่งๆฮะไป
ใช่
ลองดู ผัดมาม่าเขาเป็นผัดยังไงเธอเหมือนผัดขี้เมาไหมไม่รู้
ใช่คือกลิ่นและรสชาติเขาอะเมื่อกี้
หรือผัดกระเฉด
เหมือนผัดขี้เมาเลยเธอ
นี่ฮะ <laughs> มาแบบแน่นๆเนาะกับกระเฉดด้วยเนาะ
ใช่ใช่เหมือนกินผัดขี้เมาเลย
ประมาณนี้นะฮะให้ดู ปุ๊บ แม่เลอะหมดแล้วลูก <laughs> ใครอยากตามมานะฮะร้านนี้ชื่อร้านขนมเส้นคุณย่าพัทยานะครับจะอยู่ใกล้ๆกับทางรถไฟหนองปือนะฮะนี่เข้ามาอยู่ติดถนนเลี้ยวเข้ามาตามทางนี่จะมีที่จอดรถด้านในนะครับมาตอนเที่ยงๆนี่คนก็จะเยอะนี่คนล้นออกมานอกร้านแล้วทุกคนตอนนี้
ใครมาไม่ดูเดี๋ยวเราใส่พิกัดไว้ให้ใต้โพสต์นะร้านเขาจะเปิดตั้งแต่9โมงถึง4โมงเย็นเลยนะหยุดวันพุธนี่อันนี้พี่เขาบอกว่าเป็นน้ำลูกลานใบเตยนะเขาบอกว่าปีนึงอาจจะมีแค่ครั้งเดียวเองเลยลองสั่งมากินเลย
ใช่ อันนี้แก้วละ50 บาทเนาะที่เธอเอามา
ใช่
ลองเทให้ดูดิน้ำลูกลานเป็นยังไงเนาะ
โอ้
อันนี้คือเนื้อลูกลานนะฮะทุกคน จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะปีหนึ่งมีให้กินครั้งเดียวเนาะ
แบบนี้แบบนี้ เดี๋ยว
ลองชิมดูสิ
กระดกไปเลย
เป็นไง
feel เขาเหมือนกินลูกชิดผสมกับลูกตาล
ลูกชิด ว่าแล้ว ใช่ไหม
ใช่
ไปป้าลองไหมไปป้าลองไหมคะเอาไหม
ลองไหมคะ
เอาไหมเอาไหม เอาไหมไม่ค่อยเอา
ไม่เอา เขาถูกใจกับไก่ทอดเขาแล้ว
อร่อยเนาะอันเนี้ยเนาะ
อืม
ไปเอาไหมพี่แก้วหนึ่ง ไปพี่แก้วหนึ่ง
ของดีของดี
นี่ดูน้องไปป้ากินไก่จนจะหมดอยู่แล้วหนังอ่ะไม่ใช่เนื้อนะ อันนี้
แล้วดูฝีมือการแทะของเขาด้วยนะคือแทะหนังจนหมดจริงๆอ่ะ
<laughs> สุดยอดอันนี้60 บาทเองนะราคาอาหารแต่ละอย่างน่ารักนะอย่างอันเนี้ย100 บาทเนี่ยอันนี้ก็ของเป็นน้องไปป้าแต่สั่งมาไม่กินเดี๋ยวเราไปกินที่บ้านเนาะ
เดี๋ยวแม่จัดการเอง
100 บาทเองทุกคนแต่ละอย่างราคาก็แบบสมเหตุสมผลนะจริง
ใช่ราคาไม่แรงแล้วพวกซีฟู้ดออกมาแบบสดๆเลยอ่ะ
ทำไมรู้แล้วทำไมคนถึงเยอะนี่ให้ดูก่อนบรรยากาศเห็นปะ ไม่มีโต๊ะว่างเอาอย่างนี้ดีกว่า
คือต้องต่อคิวหน้าร้านแล้วอ่ะ
ใช่เอาไปป้าทุจ้าพี่ๆเขาก่อนลูก bye bye ก่อนทุจ้าก่อน bye bye สวัสดีค่ะ love you love you ไงลูก love you mini heart <laughs> ให้ดูอัปเดตล่าสุดครับตอนนี้ก็คือมีที่นั่งรอแบบนี้ด้วยนะนั่งรอนอกร้านใครมาตอนเที่ยงก็คือตรงเนี้ยจะเต็มไปหมดเลยทุกคน
อ๋อ mini heart แบบมือมัน
ซื้ออะไรอะลูก
มีเด็กแอบชิมคาราเมลคุณป้าแล้วป๊อปคอร์น
เอาอะไรลูกเอาคาราเมลป๊อปคอร์นอุดหนุนคุณป้าหน่อยเร็วอุดหนุนคุณป้าหน่อย
เอาไหมเอาไหม
อุดหนุนคุณป้าหน่อยเร็ว
ป๊อปคอร์นใครชอบกินป๊อปคอร์นมาแม่แกะให้อาชิม
เอาป๊อปคอร์นนะเอา
อาชิมให้คุณยายดูหน่อยค่ะ
ไหนคุณยายมีแบบไหนบ้างมีคาราเมลป๊อปคอร์นกับอะไรจ๊ะคุณยายจ๋า
กับชีสอันนี้
กับชีสเนาะ
อาชิมให้พี่ๆดูหน่อย โอ้ของชอบเขาเลย
ชอบไหมชอบไหมแซ่บไหมแซ่บไหม
แอบ
แซ่บ แซ่บแซ่บซื้อคุณยายหน่อยซื้อคุณยายหน่อยเร็ว
เอาอันไหนเอาไหนชี้เลยชี้เลยเอากี่อัน
เอากี่อันลูก เอาไหน โอ
เอาระวังทางของคุณยายหล่นค่ะ
้อันเท่าไหร่จ๊ะคุณยายจ๋า
อันละ90ค่ะ
อันละ 90 บาทนะมีแบบคาราเมลป๊อปคอร์นกับแบบชีสนะทุกคนอ่ะลองมาชิมกันดูประมาณนี้อยู่ใกล้ๆที่เนี่ยที่นั่งรอคิวนี่แหละ
ได้ค่ะ นี่มีคนการันตีแล้วดูก่อนไม่ให้คุณยายใส่ถุงเนี่ย
ใส่ถุงไหมใส่ถุงไหม ไม่ใส่แล้ว
ไม่ใส่แล้วค่ะ